บอกนะ คือแซนอะ อย่าไปอย่าไปไปด่าผู้ใหญ่เขาแบบนั้นอย่าไปด่าเขาแบบนั้นมันไม่น่ารัก ชาวบ้านเขาเดี๋ยวหาว่า ไอเด็ก พ่อแม่ไม่สั่งสอน อย่าเลยไม่เอามันไม่ดี อย่าไปว่าผู้ใหญ่เขาแบบนั้น เอาจริงๆนะ แน่นอน คือแซนเสียตังค์เยอะไม่รู้กี่ล้าน ที่จะไปแปลงร่างอะมาเป็นอีกอีกอีกแบบนึงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอติดคุกเนี่ยไม่คุ้ม คืออาจจะอยู่อยู่ข้างนอกเนี่ยอาจจะใช้สิทธิ์ใช้อำนาจใช้เส้นเนี่ยเข้าไปในห้องหญิงได้ ใช้เส้นใช้อำนาจเนี่ยอาจจะทำอะไรอย่างอื่นได้ แต่ในคุกเนี่ย เคยติดคุกมานะ มีเรื่องกับตำรวจเคยติดคุกมา เสียไปแสนห้าค่าประกันตัว และต้องเสียเงินให้เพิ่มอีกค่าเสียหายให้ตำรวจอีก พอต่อยตำรวจ ต่อยเบ้าหน้าแตก อยู่ที่แม่กลองก็คือ อยู่ในคุกอ่ะ คนที่ แปลงร่างมาแล้วนะ ต้องอยู่ในแดนชายต้องอยู่ในแดนผู้ชายนะไม่ใช่อยู่ในแดนผู้หญิงนะ เพราะบัตรประชาชนยังใช้คำว่านาย นาย ไม่ได้ใช้คำว่าหญิงนะใช้คำว่านาย แซนอย่าอาละวาดเยอะ อย่าออกอาการเยอะ อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆดีที่สุดแล้วอย่าไปว่าเขาแบบนั้น เก็บอาการไม่อยู่แล้วนะจริงๆ คือ แซนเนี่ย ใช้เงินเยอะ แบบ แยกออกไม่ได้เลยว่าเป็นหญิงและเป็นชายเนี่ย จริงๆอันนี้ต้องยอมรับนะแซนเนี่ย คือ คือเราต้องแบบ รักษานะ ถึงไม่ใช่เงินเราอ่ะเงินพ่อแม่ก็ช่าง เงินก็เป็นเงินอ่ะ เงินก็เป็นเงิน แต่คราวหน้าเนี่ยแซนอ่ะอยากจะ ดีเบตกับแจ็คเนี่ย เราดีเบตเป็นเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ I mean, you graduated from uh, New Zealand, so we can always debate in English, right? คือ เมื่อวานที่แจ็คอะ อยากจะดีเบตเป็นเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยแจ็คกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวไปเรียนเมืองนอกมาแต่ไม่รู้ถูกไล่ออกเพราะ มันมีปัญหาเรื่องยาเสพติดหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะขำเอา ว่านี่ไงลูกเศรษฐีเรียนเมืองนอกมาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย อันนี้ไม่รู้ไงอันนี้ตั้งแค่แบบตั้งข้อสังเกตอะไม่รู้ไงก็เลยเราเกรงใจอะไม่พูด แต่ ขอแค่นี้นะแซน อย่าไปอาละวาดหมอเขาเก่งนะ หมอเขาเก่งนะอย่าไปอย่าไปไปยุ่งกับเขานะแซนเตือนเลยนะ ไปยุ่งกับพี่หยาดได้ ไปยุ่งกับพี่หยาดได้อย่าไปยุ่งกับพี่หมอเขาเลยนะ สองสองคนนะสองคนนะ คนที่สามเนี่ย ไอ้คำว่าอย่าไปยุ่งเนี่ย ไม่ต้อง อย่าไปคิดจะยุ่งกับเขา อย่าไปคิดจะยุ่งกับเขา สองคนเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลยแต่ไอ้คนที่เนี่ยคนที่สามเนี่ยอย่าคิดเลยอย่าฝันเลย อาเฉลยให้ พี่สนธิอย่านะ อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะอย่าคิด อย่าฝัน เละเลยนะมึงโอ้โห ไอชีเจ็ดสิบแก้วเนี่ยโอ้โหยังแบบ คนยังไม่ลืมไอชีเจ็ดสิบแก้วเนี่ยคุณยังเขายังไม่ลืมเลย แต่ โอ้โห อย่า อย่าอันนี้หวังดีอย่าอย่านะอย่าเลยแต่ไอไอไออย่างอื่นเนี่ย กับพี่หมอเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขา อย่าไปยุ่งกับอาจารย์ปานเทพ แซนอะ ไม่รู้กี่คนเอาเข้ามาเนี่ยจะสู้เขาไม่ได้นะ แต่ละครั้งที่แซนเนี่ย ถือไพ่เนี่ยแซนคิดว่าแซนถือไพ่หนักอ่ะเขาถือหนักกว่าแซนอีก ไอ้เกมเนี้ยเขาอะถือไพ่อะหนักกว่าแซนอีก เมื่อวานยั่วแจ็ค เปิดหลักฐานเลยทุกวันนี้ไปสัมภาษณ์ที่ไหนพูดแต่เรื่องเปิดหลักฐานเปิดหลักฐานเปิดหลักฐานไอ้คำยั่วเนี่ยใช้กับเด็กอนุบาล อย่าไปใช้กับผู้ใหญ่เขา เขารู้อะไรควรเปิดอะไรไม่ควรเปิด แต่ตอนนี้นะ เขาได้ข่าว นะเขาเขารู้นะตอนนี้ เขารู้นะตอนนี้นะคือทุกคนเนี่ย โอ้โห เออต้องตบมือให้แม่แตงโมที่ไม่รู้ว่าแกจะทำหรือไม่ทำแต่คิดจะรื้อคดีใหม่ เพราะว่าไม่มีแม่แตงโมรื้อคดีไม่ได้ ในระหว่างนี้แต่แกให้สัมภาษณ์ไปแล้วแกจะอยากจะรื้อคดีแต่อันนี้อันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าแกจะทำหรือไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้า โอ้โห บันทึงแน่ โอ้แซนนอนไม่หลับแน่ นอนไม่หลับแน่ทีนี้อ๋อผีหลอกแน่ทุกวันอะ ทุกวันเนี่ย แซนแนะนำให้นะ ไอเห็ดขี้เมาเนี่ย หรือแป้งเนี่ยแป้งเด็กอะที่เล่นกันบนเรือหนักๆอะ เริ่มได้เลยมึงจริงๆแซนเอาเลย ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วจริงๆอันนี้แนะนำนะไม่ได้แบบไม่ได้ว่าไม่ได้กล่าวหานะว่าแซนเป็นคนทำจริงแต่แค่แนะนำเฉยๆ คุณดูเขาฉลาดอย่าไปว่าเขาโง่นะ คุณดูคนที่ตามเนี่ยอย่าไปว่าเขาโง่นะเขาฉลาด อย่าไปว่าสื่อเป็นตลาดล่างนะ